สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้อง เอฟ ซี แฟนคลับแฟนช่องบ้านลักกี้ทุกๆท่านทุกๆคนนะครับผม สำหรับวันนี้นะครับก็วันที่สิบเจ็ดนะครับวันที่สิบเจ็ดเดือน กุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยหกสิบแปดนะครับหมู่บ้านก็ เป็น ก็หูผลไปแล้วนะครับ รัฐบาลไทยนะครับผมก็ออกไปเป็นที่เรียบร้อยนะครับ เลขที่ออกกับสามเจ็ดเจ็ดนะครับข้างบนแล้วก็ข้างล่างหาศูนย์นะครับผมมีคนโชว์คนหมาได้ป่ะพี่น้อง สำหรับแอดเองก็ สรุปนะครับ อัดตะบนนะครับหาศูนย์นะครับผม อัดตะข้างบนนะครับ บ่อยลงล่างนะครับผม แต่ว่าก็มั่นใจนะครับมั่นใจหาศูนย์บนกันเลยบ่ได้ลงล่างนะครับ ไม่ได้กันไว้นะครับผมก็อดไปนะครับผม ก็ขอแสดงความดีใจกับ เอฟ ซี โชคที่หมานกันนะครับกับหาศูนย์นะครับผมสำหรับท่านที่ลงรางนะครับท่านที่กันรางไว้นะครับผม เอาละครับก่อนนี้ก็มาเบิ่งกันต่อวันนี้มาเบิ่งกันต่อนะครับสำหรับลาวพัฒนางวดประจำวันที่สิบเจ็ดเดือนสองปีหกแปดนี้นะครับ ก่อนจะไปเบิ่งแนวทางกับ ของวันนี้นะครับผมก็ ไปเบิ่งสรุปนะครับจักหน่อยนะครับผมสรุปงวดที่ผ่านมานะครับ สำหรับลาวพัฒนางวดประจำวันที่สิบ สี่นี่นะครับผมเลขที่ออกนะครับสองเก้าสี่หกสี่เจ็ดนะครับสองเก้าสี่หกสี่เจ็ด สามตัวบนออกหกสี่เจ็ดสองตัวล่างออก สี่หกส่วนสปปลาวสองเก้านะครับ ก็ ในตารางนะครับในตารางเข้าที่สี่เจ็ดนะครับนะครับเข้าที่สี่เจ็ดนะครับผม ในตารางเหล็กในตารางนี่พลาดยากนะครับ แต่ว่าก็มีพลาดที่เขาคือกันนะครับผมส่วนตัวรูดนะครับไม่เข้านะครับตัวรูดผิดนะครับ ตัวรูดผิดนะครับผมส่วนตัวเจาะก็หลุดนะครับ ส่วนตัวเจาะก็หลุดนะครับ ตัวเจาะชุดเน้นนะครับผมมาตัวกันนะครับเข้าที่ตัวกันนะครับผมทั้งสาม ชุดเลยนะครับผมเข้าสี่หก ล่างตรงๆนะครับแล้วเข้าสี่เจ็ด บนตรงๆนะครับแล้วก็สปปลาวหรือทางอุบลนะครับผมเก้าสองตัวกลับนะครับ มาอยู่ข้างตัวกันเบิดนะครับผม ส่วนลักลอยนะครับพี่น้องลักลอยกับเข้าที่หกนะครับ ให้เด่นที่สองก็เก้าแต่ว่าให้หกร้องนะครับผมเข้าที่หกนะครับ ส่วนสามตัวไม่เข้านะครับพี่น้อง อ่า ก็ ประมาณนี้นะครับสำหรับงวดที่ผ่านมาก็ขอแสดงความดีใจกับ เอฟ ซี ที่โชคที่หมานกันนะครับ สำหรับคนที่โชคดีนะครับผมส่วนท่านที่ยังไม่โชคนะครับเดี๋ยวไปตามกันต่อของมื้อนี้นะครับผม มีที่เด็ดแน่นอนนะครับ อ่า แสดงความดีใจครับ เอฟ ซี โชคที่หมานกันนะครับผม มาเบิ่งกันต่อนะครับมาเบิ่งกันต่อนะครับผม สำหรับ ลาวพัฒนาวันที่สิบเจ็ดเดือนกุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยหกสิบแปดเนี่ยนะครับ เลขในตารางนะครับผมหนึ่ง สอง สาม สี่ เออขออภัยครับหนึ่ง สอง สาม เก้า สี่ เจ็ด ห้านะครับ หนึ่ง สอง สาม เก้า สี่ เจ็ด ห้านะครับวินนะครับเลขวินก็หนึ่ง สอง เก้า สี่ เจ็ดนะครับหนึ่ง สอง เก้า สี่ เจ็ดนะครับนี่เลขวินนะครับผม ส่วนตัวรูดนะครับตัวรูดงวดนี้ก็ให้สองกับเก้านะครับสองกับเก้านะครับผมเน้นที่เก้านะครับเน้นที่เก้านะครับพี่น้อง ไปเข้ามาแล้วก็อย่าลืมนะครับฝากกดไลค์กดแชร์ให้แน่นะครับผมก็เป็นกำลังแรงใจให้กับทั้งช่องนะครับ อาจจะได้จะได้มีกำลังใจหาแนวทางตัวเลขหา แนวเด็ดทั้งเด็ดๆนะครับผมมาฝากมาตอนกันนะครับผม นี่ท่านที่ชอบแนวทางตัวเลขก็อย่าลืมกดติดตามไว้นะครับกดติดตามแล้วก็กดสั่นกระดิ่งแจ้งเตือนไว้นะครับ จะได้พลาดชมคลิปใหม่ๆนะครับผม กดติดตามเรากดสั่นกระดิ่งนะครับ เอามาเบิ่งกันต่อครับสำหรับ ชุด เจาะนะครับชุดเจาะก็เก้าเจ็ด เก้าสี่ เก้าหนึ่ง แปดเจ็ด สี่สอง สี่หนึ่ง สองหนึ่ง เจ็ดสี่นะครับ ส่วน ตัวเน้นนะครับชุดเน้นก็มีเก้าเจ็ด เก้าสี่ แปดเจ็ด สี่สองแล้วก็สี่หนึ่งนะครับเน้นสุดๆก่อน สามตัวนะครับ บนล่างนะครับผม เก้าเจ็ด ล่างนะครับสี่สองกับสี่หนึ่งบนนะครับผม นี่ชุดเน้นนะครับแอด ที่แอดมักสุดๆนะครับผม ส่วนตัวกันนะครับตัวกันนี่เป็นเลขเบิ้ลนะครับงวดนี้ อืมงวดแน่นะครับเลขเบิ้ลเพราะว่าว่าเบิ้ลมา หลายงวดแล้วนะครับ ก็กันกันไว้นะครับเลขเบิ้ล ตัวกันนี่อย่าลืมนะครับผมก็จะมีทุนนะครับก็กันกันไว้น้อยนะครับ หรือให้มัก ตัวใดก็ จัดนะครับผม ส่วน หลักร้อยนะครับหนึ่งสองเจ็ดนะครับหนึ่งสองเจ็ดนะครับ ก็เน้นที่เจ็ดนะครับวันนี้เน้นที่เจ็ดได้พี่น้อง สามตัวนะครับสามตัวมีหกหางนะครับหลายแน่นะครับสามตัว งวดนี้บ่แน่นะครับสามตัวเจ็ดสี่หนึ่งเจ็ด สี่สองเจ็ดสี่สี่เจ็ดสองสองเจ็ดหนึ่งหนึ่งแล้วก็สองเจ็ดเจ็ดนะครับ จะหลักร้อยว่าพลาดวันนี้บ่แน่นะครับอาจจะเข้าสามตัวนะครับผมส่วนสี่ตัวนะครับก็มี ห้าเจ็ดสี่หนึ่ง ห้าเจ็ดสี่สองนะครับ ประมาณนี้นะครับผมสำหรับ แนวทางของลาวพัฒนางวดประจำวันที่สิบเจ็ดเนี่ยนะครับ ก็จะได้ประมาณนี้นะครับผมแคปหน้าจอไว้ครับ ก็ ให้ทุกคนพี่น้องทุกคนนะครับผมก็ให้ ใส่วิจารณญาณนะครับ ใช้วิจารณญาณเยอะๆนะครับผมคนจะลงทุนนะครับผมตัวเลขมีเขาไม่หลุดนะครับแอดกับว่าฮู้ว่าเลขสิออกตัวใดนะครับผม ก็เฮ็ดมาฝากมาตอนพี่น้องตามสูตรคำนวณนะครับ ท่านที่มักกะจัดนะครับท่านที่ชอบก็จัดนะครับท่านที่บ่มักกะบ่จัดนะครับผม <laughs> ก็ประมาณนี้นะครับ สุดท้ายท้ายสุดนี่ก็ขอให้พี่น้องทุกท่านทุกคนนะครับผม มีโชคมีลาภกัน หมานๆกันนะครับผม บ่เจ็บบ่จนนะครับบ่ขัดสนมีเงินมีทองใส่ตลอดปีและตลอดไปนะครับเงินไหลกองทองไหลเข่ากระเป๋าตุงทุงทุกทุกท่านนะครับผม ขอให้โชคดีกันทุกๆท่านนะครับเอาสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาก่อนนะครับคลิปหน้าก็ จะเป็น รัฐบาลไทยนะครับ เดี๋ยวไปเบิ่งกันต่อนะครับผม สวัสดีครับ